สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนอยู่กันที่หจกสดมยนต์นะคะ เอมค่ะ
เนยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงความแตกต่างของยาง Bridgestone สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ตัว อาร์ หนึ่งห้าหก และ หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ มาดูความต่างตัวแรกนะคะ ความต่างตัวแรกเนี่ยจะอยู่ที่การใช้งานของยางนะคะ ตัว หนึ่งห้าหก นะคะ จะเน้นไปที่การวิ่งทางเรียบระยะไกลค่ะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ
ค่ะสำหรับตัว หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ จะเน้นการวิ่งระยะทางใกล้ค่ะ ไปถึงไกลนะคะ ก็คือวิ่งจอดบ่อยๆ ก็คือสามารถใช้ตัว หนึ่งห้าเจ็ด ได้เลยค่ะ สำหรับข้อแตกต่างข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างของยางค่ะ ค่ะ ตัว หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ จะเน้นที่ขอบยางค่ะ ตัวขอบยางจะออกแบบมาเป็นแบบ White Shaper and Nylon นะคะ ตัวเนี้ยขอบยางตรงเนี้ยสามารถทำให้รับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ สำหรับตัว หนึ่งห้าหก นะคะ จะเน้นไปที่เนื้อยางนะคะ คือจะมีสูตรผสมที่พิเศษมากขึ้นนะคะ ทำให้อายุการใช้งานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะสำหรับในข้อแตกต่างข้อที่สามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเนื้อยางค่ะ ไอตัว หนึ่งห้าเจ็ด นี้นะคะ เนื้อยางจะเพิ่มตรงบริเวณร่องไหลยางค่ะ ก็คือตรงนี้จะลดการสึกหรอของพื้นผิวที่ไม่เรียบนะคะ
สำหรับตัว หนึ่งห้าหก นะคะ จะเน้นไปที่ความลึกของดอกยาง คือดอกยาง หนึ่งห้าหก เนี่ยจะมีความลึกมากกว่าตัว หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าหก เนี่ยดอกจะลึกอยู่ที่ สิบห้า ถึง สิบหก มิลเนาะ นี่จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่า เรามาดูตัว หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยความลึกจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึง สิบสี่ มิลค่ะก็จะเห็นได้ว่าตัว หนึ่งห้าหก นะคะ จะมีความลึกมากกว่า ก็จะช่วยในเรื่องของการที่ลดปัญหาการสึกหรอที่ผิดปกติของยางได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็โครงสร้างของยางเนี่ยก็แข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะคะเนี่ยหน้ายางจะกว้างมากกว่า หนึ่งห้าหก นะคะ โดยที่หน้ายาง หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่วะประมาณ ยี่สิบสาม เซนนะคะลูกค้าส่วน หนึ่งห้าหก เนี่ยความกว้างของหน้ายางจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนนะคะ โดยประมาณนะคะ ซึ่งตัว หนึ่งห้าหก เนี่ยหน้ายางเนี่ยจะมีแคบจะแคบมากกว่าตัว หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ ค่ะ
ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็หวังว่าจะเป็นตัวช่วยในการเลือกยางให้ลูกค้าสามารถเลือกตามความต้องการของตัวเองได้นะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ